ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรม ทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าเราเข้าใจผู้อื่น แต่ไม่มีใครเข้าใจเราเลย เราควรจะต้องทำยังไงดี คิดแบบไหนดีล่ะเจ้าคะ จะได้ไม่เป็นทุกข์ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถามพระองค์ท่านไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรมตอบกลับมาดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานั้น เข้าใจบุคคลผู้อื่น ก็เป็นเรื่องที่ดี ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะการเข้าใจบุคคลผู้อื่นนั้น ก็จะทำให้เรา ไม่เพ่งโทษผู้อื่น และเกิดความเมตตา เกิดการช่วยเหลือ ให้อภัย ก็มีแต่สิ่งที่ดี การที่เรา เห็นใจเข้าใจผู้อื่นนั้น ก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วลูกเอ๋ย ก็ปล่อยให้มัน เป็นไปเช่นนั้น ก็ดี เพราะว่าเราจะได้ เป็นคนดียังไงล่ะลูก เราจะได้ช่วยเหลือ บุคคลผู้อื่น ไม่สร้างกรรมเพิ่ม ให้กับตนเอง พระยาธรรมเอ๋ย ลูกจงคิดตามนี้เถิดลูก การที่เรานั้น เข้าใจบุคคลผู้อื่น ช่วยเราได้ตั้งมากมาย หลากหลายสิ่ง หลากหลายอย่าง ช่วยให้เรา ไม่สร้างกรรมเพิ่ม ช่วยให้เรา ได้สร้างบุญเพิ่ม จากการช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยให้เรานี้ ได้มีเมตตา รู้จักให้อภัย เพราะว่าเรา เข้าใจบุคคลผู้อื่น เข้าใจ ก็เหมือนกัน รู้แล้ว รู้แจ้งในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งก็เป็นสิ่ง ที่ดีอยู่แล้วลูกเอ๋ย เราก็ไม่เห็นจะต้องทุกข์อะไรกับมันในลูก เราก็ทำความดีอยู่แล้ว ก็ไม่เห็นจะต้อง น้อยใจ อะไรเลย จงคิดทบทวนพิจารณาตามนี้เถิดลูก เพราะการเมตตา ช่วยเหลือไม่เพ่งโทษให้อภัย ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นประโยชน์เป็นผลที่ดีแก่ตัวเราทั้งนั้น ลูกเอ๋ย จงเข้าใจในการ ทำความดีของตนเถิดลูก ว่าการที่เรา ทำความดีกับบุคคลผู้อื่นนั้น ความดีเหล่านั้นที่เราทำไป ก็ล้วนแล้วแต่ เกิดประโยชน์กลับมาสู่ตัวของเราทั้งนั้น ผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุด อย่างแท้จริง ก็คือเรานี่แหละลูก ดีแล้วลูกเอ๋ย ที่เรายังรู้จักเข้าใจผู้อื่น รู้จักเมตตาผู้อื่น ให้อภัยและช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่เพ่งโทษ การที่เราปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึง ความพ้นทุกข์รู้แจ้งนั้น ก็คือการทำให้ตน เข้าใจ ในการเวียนว่ายตายเกิด เข้าใจ ในวัฏสงสารนี้ เข้าใจถึง ความไม่เที่ยงแท้ เข้าใจถึงสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่มีตั้งขึ้นอยู่และดับไป ของโลกใบนี้ เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะได้ปล่อยวาง ไม่ยึดติดยึดถือกับสิ่งใดอีกเมื่อนั้นเราก็จะพบกับความพ้นทุกข์ การที่เราเข้าใจบุคคลผู้อื่น ทำให้เราไม่เพ่งโทษเขา เมตตากับเขา ไม่สร้างกรรมเพิ่มนั้น ก็เหมือนกันกับการที่เรารู้แจ้งแล้วในเรื่องนั้นๆของบุคคลผู้นั้น เราจะได้ไม่ต้องไป ปนเปื้อนกับเขา ไม่ต้องไป สร้างกรรมเพิ่ม เราจะได้เอาสิ่งเหล่านั้น มาเป็นคุณงามความดี หนุนนำจิตใจของเรายังไงล่ะลูก ก็ดีแล้วที่เราเป็นคนดี ก็ดีแล้วลูกเอ๋ย ที่รู้จักเข้าใจบุคคลผู้อื่น มีไม่มากนักหรอกลูก บุคคลที่เข้าใจผู้อื่น เห็นใจผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นนั้น มีไม่มากเท่าไหร่หรอกลูก หากลูกเป็นหนึ่งในบุคคลเหล่านั้น ลูกก็จงทำหน้าที่ของลูกต่อไปเถิด แล้ววันหนึ่ง เมื่อบารมีในจุดตรงนั้นเต็มแล้ว ไม่ว่าจะเป็น เมตตาให้อภัย อดทน ความดี การเลิกสร้างกรรมชั่ว ก็จะเต็มในตัวของลูก เมื่อสิ่งเหล่านี้เต็มในจิตของลูกนั้นแล้ว ลูกก็จะได้ เข้าใจในสิ่งที่กว้างขึ้นกว่านั้น ไม่ว่าอะไรจะผ่านไปผ่านมา จะมาทดสอบด้วยความดีหรือความไม่ดี ลูกก็จะมี จิตใจที่เข้มแข็งกว้างขวางพอที่จะเข้าใจในสิ่งเหล่านั้น พระยาธรรมเอ๋ย ในความเป็นจริงแล้ว การเข้าใจบุคคลผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวลูก และเรา ก็เปลี่ยนจากการเข้าใจบุคคลผู้อื่น ค่อยๆปรับมาเป็นการเข้าใจสิ่งอื่นๆด้วย เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจสิ่งทั้งหลาย ที่มันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ค่อยๆขยับความเข้าใจของลูกนั้น ให้กว้างขึ้น กว้างขึ้น คนที่จะได้รับผลประโยชน์ ก็คือลูกนั่นเอง เมื่อลูกเข้าใจกว้างขึ้นเท่าไหร่ ลูกก็จะยิ่งปล่อยวาง กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ได้มากขึ้นกว่านั้น ตัวของลูกก็จะได้พบกับความสุข พ้นจากความทุกข์ด้วยการเข้าใจบุคคลผู้อื่น เข้าใจสิ่งของอื่นๆ พระยาธรรมเอ๋ย ส่วนการน้อยใจนั้น ไม่ควรมีหรอกลูก เพราะว่าเราได้ทำความดี จึงไม่จำเป็นต้องน้อยใจอะไรเลยลูกเอ๋ย เราเข้าใจบุคคลผู้อื่นก็ดีแล้ว และหากว่าไม่มีใครเข้าใจเรา เราก็เข้าใจผู้อื่นแล้วนี่ลูก ว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเรา จะไปรอให้เขาเข้าใจเราทำไม เมื่อเราเข้าใจผู้อื่นแล้ว เราก็ลองฝึกเข้าใจตนเองด้วยสิลูก เราจะได้เข้าใจ ตัวของเรา อย่างแท้จริง เพราะในความเป็นจริงแล้วลูกเอ๋ย การเข้าใจบุคคลผู้อื่น ก็เป็นระดับ ชั้นหนึ่งของการทำความดี เพื่อหนุนนำจิตใจของเราให้มีดวงจิต ที่อยู่ในระดับที่สูงขึ้นในการทำความดีเท่านั้น ในลำดับต่อไป เมื่อเข้าใจผู้อื่นแล้ว เราก็ต้องฝึกเรียนรู้กับการที่เข้าใจตนเองด้วย เราเข้าใจผู้อื่นยังได้เลย ฉะนั้นก็มาศึกษา เรียนรู้ให้เข้าใจตนเองด้วยก็จะดี เพราะหากว่าเราเข้าใจตนเองทั้งหมดแล้วนั่นแหละ จะเป็นผลที่ดี ดีกว่าให้ผู้อื่นมาเข้าใจเราอีกลูก เพราะนั่นเป็นการให้ความหวัง กับสิ่งภายนอก เป็นการให้ความหวังกับบุคคลผู้อื่น เป็นการรอความหวังจากสิ่งภายนอกเข้ามาสู่ตัวของเรา ซึ่งมันเป็นความสุขที่ไม่เที่ยงแท้ มันเป็นสิ่งที่มีตั้งขึ้นอยู่และจะดับไป มันอาจปลอมมาด้วยความทุกข์ก็ได้ เราจึงไม่จำเป็น ที่จะต้องเอาความสุขของเรา ไปไว้ข้างนอก ไปฝากไว้กับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเลย สิ่งที่เราควรจะทำนั้นก็คือ ค้นหาจิตใจของเราให้เจอ หาตัวตนของเราให้เจอ แล้วเข้าใจตัวตนของเรา เราจึงจะสามารถ หลุดพ้นจากความทุกข์พบความสุขได้อย่างแท้จริงลูกเอ๋ย การที่เราจะเข้าใจตัวเองนั้น ก็ไม่ยากอะไรลูก แค่ดูในความไม่เที่ยงแท้ ของสรรพสิ่ง ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีตั้งขึ้นอยู่และดับไปเป็นธรรมดา แม้ตัวของเรานี้ สักวันหนึ่ง เราก็จะต้องดับไปเหมือนกัน แล้วเราจะจริงจังอะไรนักหนา กับสิ่งที่ได้มา สิ่งที่ยังไม่ได้มา สิ่งที่มี และสิ่งที่จะต้องสูญหายไปเหล่านั้น ไม่เห็นจะต้องมีความจริงจังกับอะไรทั้งนั้นเลย แม้แต่ตัวของเรานี้ ก็ยังยึดถือเอาไว้ไม่ได้ อย่าว่าแต่แก่แล้วค่อยตายเลย เราอาจจะตายวันนี้ วันพรุ่งนี้ หรือตายเมื่อไหร่ เราก็ยังไม่รู้ตัวตนของเราเลย แล้วเราจะยึดติด ยึดมั่นไปทำไม ให้พิจารณาถอดถอน ความยึดติดในตัวตนของเราลูกเอ๋ย หลังจากนั้นก็ให้พิจารณาดู ว่าเรานี้ยังลุ่มหลง ในกิเลสตัณหามากเท่าไหร่ ความรัก ความโลภ ความโกรธ และความลุ่มหลงนั้นยังมีอยู่ในเรามากอยู่หรือเปล่า ค่อยพิจารณาดูตน ให้เข้าใจตน ร่างกายนี้ไม่เที่ยงแท้ เรายึดถือยึดมั่นยึดติดไปทำไม เมื่อร่างกายตนก็ไม่เที่ยงแท้ บุคคลผู้อื่นและสิ่งของอื่น ก็เหมือนกัน เหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ ก็เพราะว่ายังมีเชื้อของกิเลสและตัณหาอยู่ เมื่อเราเข้าใจตนเช่นนั้นแล้ว เราก็จะได้ดับการยึดติดยึดมั่น ในร่างกาย จะได้ดับกิเลสและตัณหาในตัวของเรา ค่อยๆปรับเปลี่ยนจิตของเราไปสู่ในทางที่ดีขึ้น เพื่อพบกับความพ้นทุกข์ ทำอย่างนั้นก็จะดีกว่าลูกเอ๋ย คนอื่นเขาไม่เข้าใจเราก็ไม่เป็นไร เพราะการที่ให้บุคคลผู้อื่นมาเข้าใจเรานั้น เป็นสิ่งที่ ไม่เที่ยงแท้ เป็นความสุขที่แฝงด้วยความทุกข์ มาแล้วเดี๋ยวก็ผ่านไป ลำดับชั้นต้นๆของการทำความดีเท่านั้น และอาจทำให้เราติดอยู่กับการเห็นใจเหล่านั้นจนทำความดีไม่ได้ จนเข้าถึงความดีไม่ได้ จนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ได้เลยเมื่อไรเมื่อไร ก็จะหวังแต่ให้คนอื่นมาช่วย แต่หากว่าเรา ฝึกฝนตนจนเข้าใจตนแล้วนั้น เราก็จะสามารถเป็นที่พึ่งของเราเองได้ และในวันหนึ่ง เราก็จะสามารถนำพาดวงจิตของเรานี้ให้ข้ามพ้นวัฏสงสารเข้าถึงความพ้นทุกข์ได้ลูกเอ๋ย จงพิจารณาคิดดูตามนี้เถิดลูก แล้วลูกนั้นก็จะไม่เป็นทุกข์ ไม่น้อยใจอีก พอลูกได้เข้าใจผู้อื่นเป็นลำดับความดีชั้นที่หนึ่งแล้ว หากต้องรอ ให้ใครคนอื่นมาเข้าใจเรา ก็เท่ากับว่ากดเราไว้อยู่ในระดับชั้นที่หนึ่งนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจผู้อื่นแล้ว เข้าใจตนเองด้วย ก็เท่ากับว่าเราเลื่อนความดีของเราไปอยู่ในระดับชั้นที่สองที่สูงขึ้นไป จิตของเราย่อมเตรียมที่จะพบกับความพ้นทุกข์ลูกเอ๋ย ความดีที่ลูกทำแล้ว ก็จงทำต่อไปเถิด ทำดีทั้งกับบุคคลผู้อื่น และทั้งกับตัวเราเองด้วย ช่วยผู้อื่นแล้วก็ต้องช่วยเราด้วย เข้าใจผู้อื่นแล้วก็ต้องเข้าใจตนเองด้วย เมื่อเข้าใจตนด้วยแล้วนั้น เราจึงจะไม่เป็นทุกข์ ไม่น้อยใจ
สาธุ